เมื่อวันที่ ห้า มกราคมที่ผ่านมาเนี่ยครับมันก็เป็นวันครบรอบวันแต่งงานของทางสมเด็จฮุนเซ็นเขา ทีนี้ฮุนเซ็นเขาก็โพสต์แบบว่าครบรอบวันแต่งงาน สี่สิบเก้า ปี แล้วก็มาเล่าความหลังนะว่าฝ่าฟันความทุกข์ยากในยุคเขมรแดงมายังไง ทีนี้หลายๆคนพอได้ยินคำว่าฮุนเซนก็แบบว่าอยากจะหารแบบ ห้าสิบ ห้าสิบ ไปเลย บางทีก็จะหารออก แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ไปเลยเวลาที่เขาพูดอะไรออกมาเนี่ย ฮุนเซนนี่เขาก็เป็นอดีตนายกของเขมรนะนะผู้แหมเรียกว่าก่อเรื่องก่อราวได้พอประมาณเหมือนกันในประเทศไทย ทีนี้ก็ลองมาฟังชีวประวัติของเขากันหน่อยที่เขาตั้งใจจะเล่าให้ชาวโลกฟังประมาณนี้ครับ เขาบอกว่าในสมัยเมื่อวันที่ ห้า มกราคมปี สองพันห้าร้อยสิบเก้า นะเขาก็แต่งงานกับภรรยาของเขา โดยที่ในตอนนั้นน่ะก็ไม่ได้มีการเฉลิมฉลองแบบตามประเพณีใดๆเลย เพราะว่าสถานการณ์ในตอนนั้นค่อนข้างที่จะเลวร้ายครับ ยุคนั้นก็เป็นยุคของเขมรแดง ประชาชนเขมรเนี่ยก็ต้องทนทุกข์ทรมานอย่างหนักภายใต้นโยบายแบบว่าฆ่าล้างเผ่าพันธุ์ของระบอบปกครองของเขมรแดง ฮุนเซนกับภรรยาของเขาเนี่ยก็ต้องเผชิญกับความยากลำบากมากมาย แต่สายสัมพันธ์ของพวกเขายังคงมั่นคง ต่างก็สนับสนุนซึ่งกันและกันผ่านกันยุคมืด ในตอนที่แต่งงานกันตอนนั้นนะ ในช่วงยุคเขมรแดงอ่ะก็ไม่มีพิธีการใดๆทั้งสิ้น ไม่มีดนตรี ไม่มีญาติพี่น้องด้วย ไม่มีแม้แต่เพื่อนที่จะมาเริ่มเฉลิมฉลองนะ แบบว่าแต่งเงียบๆ พยานในเหตุการณ์ในตอนงานแต่งงานนะก็มีแค่สมาชิกขององค์กรเขมรแดงเท่านั้น งานก็จัดในบ้านเขมรแดงหลังนึง มีชุดแต่งงานสองชุดจัดเตรียมเอาไว้ แม้ว่าจะอยู่ในสภาพที่ค่อนข้างเลวร้ายนะ แต่ว่าความรักของพวกเขายังคงอยู่ แล้วก็ทั้งคู่เลี้ยงดูลูกหกคน ลูกหกคน แต่อย่างไรก็ตามโศกนาฏกรรมก็เกิดขึ้น เมื่อลูกชายคนหนึ่งของพวกเขาเน่ะชื่อว่าฮุนกำโสดก็เสียชีวิตไปไม่นานหลังจากคลอด ก่อนหน้านี้ฮุนเซนก็เคยพูดถึงเรื่องของความแข็งแกร่งในการแต่งงานของพวกเขา บอกว่าแม้จะเจอความจริงที่มันค่อนข้างจะโหดร้ายในช่วงการปกครองของเขมรแดง แต่ทั้งคู่ก็ยังรักษาความรักและความมุ่งมั่นที่มีต่อกันไว้ได้ เขาย้ำว่าการรักษาสายสัมพันธ์ของการแต่งงานผ่านช่วงเวลาที่ยากลำบากเนี่ยอาจจะนำไปสู่ความสุขและความมั่นคงที่ยั่งยืน ดูแบบว่าไพเราะเพราะพริ้งไหม เหมือนกับว่าจะมีสักฝ่ายหนึ่งแหละที่คอยแต่งบทความให้เขาอะนะ ในช่วงที่เขมรแดงปกครองตอนนั้นน่ะ วัฒนธรรมการปกครองค่อนข้างจะแตกต่างไปจากขนบธรรมเนียมดั้งเดิมของทางเขมร เขมรแดงพยายามที่จะหลีกหนีออกจากบรรทัดฐานทางวัฒนธรรมและก็ประวัติศาสตร์ของประเทศ มีการสร้างโครงสร้างพื้นฐานสังคมขึ้นมาใหม่ก็คือวิธีการแต่งงานตามประเพณีเดิมน่ะคือไม่เอาแล้ว จะเป็นแนวคลุมถุงชนซะมากกว่า ส่วนมากจะเป็นการบังคับให้แต่งงาน ทีนี้บางคู่เขาก็แยกทางกันนะหลังจากที่เขมรแดงล่มสลายคือเป็นอิสระแล้วไม่ต้องทนอยู่กับคู่รักที่คู่แต่งงานที่ไม่ได้รักกันแล้ว ก็ประมาณนี้นะ แต่ทีเนี้ยก็มีคนมาอวยเรื่อยๆครับ เขาก็เป็นคนทางเขมรนั่นแหละ อ่ะอย่างคนหนึ่งชื่อซางยุกเขาเป็นผู้อำนวยการศูนย์ข้อมูลของทางเขมร ก็แสดงความเห็นนะถึงความสัมพันธ์ที่แข็งแกร่งของและมั่นคงของทั้งคู่ว่า ความรักของพวกเขาเป็นเครื่องพิสูจน์ถึงการฝ่าฟันความยากลำบาก แม้ในช่วงเวลาที่มืดมนที่สุดเนี่ยความรักก็เป็นฝ่ายชนะไอ้ยะ บางครั้งเราก็จะเข้าใจถึงความลึกซึ้งของความรักได้อย่างแท้จริงก็ต่อเมื่อต้องเผชิญกับความยากลำบาก มีลูกหกคนเสียไปหนึ่งคน ทีนี้ทั้งห้าคนก็เหมือนกับว่า ได้ใช้อำนาจของพ่ออย่างสบายอกสบายใจนะ ทีนี้ก็ดูความเห็นของคนไทยบางส่วนครับอาคนแรกเขาก็บอกว่า ขอแสดงความยินดีกับชาวเขมรทั้งหลาย ที่ท่านมีผู้นำที่เป็นเขมรแดง เป็นผู้นำที่ทำทุกอย่างเพื่อประชาชนไม่ทุจริตไม่คอร์รัปชันไม่ข่มเหงประชาชน ขอให้ตระกูลฮุนปกครองเขมรตลอดไปชัยโยชัยโย แอบประชดเป็นการแอบประชด แต่ความเห็นส่วนมากของคนไทยก็จะเป็นประมาณนี้แหละครับอ่าก็เท่านี้ครับ สวัสดีครับ